ยัะงดกินม่งดได้ไป,ไปเร่งหูหสายอันนี้น่นะ <c ười> น,น้อยเลยนนอยซีนตอนน้อยต่อแจวม้อืม <c ười> <c ười> มีมีตับเนาะตับกินมากินมัดขึ้นนี่บ่ตักเอากำลังตัวนี้ก็ถือว่าตัวทิ้งพี่น้องถึนงานเขาหนึงจานที่นเทากินน้ำทิ้งแล้วล่วครับพาเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรไปหากินพี่น้องแล้วก็พาเดี๋ยวไปเอามะม่งคั้นมากินชมน่ เอามันนี้จะพาเด็กไปหาของกระปอ๋องไปมันนี้กัมีสามคนคือเกรามีมันยื่นแล้วกะับ่าวพี่ดิ้คอยพี่น้องเราจะพาเด็กไปหาของกระป๋องม,มามาแต่ของกระป๋อมมมงมันม้งแล้วกัพอดีอ่าจะค้ำพี่น้องจะกลับไปหุดีใช้ไว้เลยว่ามมืออื่นของเจ้าอลจะมาติดกระโหลกเพไรด่า,ดานในอื่นที่ตารางนะพี่นลละะ้องแล้วก็ตารางแต่ที่พูดติดกระโลกไปแล้วอแล้วพี่น้องก็แรกเฮ้ยมืออืนมันขึ้นมาหนิ นี่มะมงงงคันในยามนี่ไงยามเดินนี่นะมะมงงงคันกำลังเ<อ>ป็นงามบริแทบพี่น้องถ้าเป็นเดินหน้าพวกมะ,ะมงงงก็โซกับมะมงงงต้นอย่างเป็นยามนี่นะม,มะ,ออกกะมงงงก็โซกับมะมงงงต้นมะมงงงอันกระเซ็นบอกให้เอาเอานนะพี่น้องคล้ายๆกับมะมงงงมันนะกำลังเป็นดอกอยู่แถวบ้านคอยได้แถวบ้านพี่นอ้องเถอะน่าจะง่ายนะบอหนึ่งเห็นกับเจ้าบางคนเพิ่งก,กับเอามาเยอะยู่บปะ เอามายื้อนน้อย,อยนึงยืนเลยมได้อยนยวนึงเออนี่มันงงคันพี่น้องมะม่วงนี่ยนะถ้ามะสำนี้นะพอดีกินหรือว่าเยืะอกว่านี้น้อยนึงพอดีกินพี่น้องเพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้หรือว่านมันในมันแข็งนะพี่น้องในเป็นเป็นแก่นนะมันจะกิ่นมีได้เลยมันจะส้มแล้วก็ขิวแล้วก็มันยังยามหยาบเนี่ยกินหรือว่าบีแซบถ้าใหญ่กว่านี้น้อยนึงน้อยนึงอเลยพี่น้อง

Nói nó chỉ mít muốn khăn nó hôn bị hôn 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 xe cứ hôn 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 เือมาชื่อชักนี่ซีซีหนพอด้พอด้เอาเชเกินกเราจะมาล้างในน้ำหนึงจึงเอาไปกินไี่นะเส้อกประมาณ2งานาทีุเขาไม่เข้ากัน้ยต้องน้ำหน่ยก่อนว่าน้ำทำนี่เสียไปประมาณประมาณห้านาทีหกนาทีพี่นนองเป็นผู้ต่ำมันเนาะเาสาดตรงนเลยพี่จ้บเพาะเนี่ต่ำมันเยอะ <มา S 1> สูซีมือเมื่เลยใช่ไหมเลยแป้นนัวอยู่แซมีมาแป้นนัวเอาใส่ไงบุ๊คสูตรนี้อร่อยอยู่แล้วตำกระเทียมแล้วก็มนนะ,ะมเข็ดแล้วก็ใส่เกลือแล้วยังพี่น้อนง เดี๋ยวทาตาม้มมะพรดแวละและ้วเจึงใส่น้ำตาลมะพรดาวข้าวโพดแล้วก็สูรตรลงไปก็พอดีมื้อนี้ครับโมมีปลาแดะพี่น้องเลยก็เลยใส่เป็นน้ำปลาแทนน <c oughs> ี่มันดนยันนงใช้กำลงังยังใช้กำลงังใช้กำลังบ่างใช้ใช้กำลงังใช้กำลังกระย้าส์น้ำตาลอน Mình chẳng bơi, mình chẳng bơi Mình ơi Mất, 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 mất ừ, mất nè Bữa bên sau nè Bí mì xì Mất, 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 mất keo, mất keo <laughs> à, Mất, mất thôi <laughs> Mất keo thì vô Alo à, กลัวเพราะมันจะไม่แซ่บใส่ขั่วแบบนี้ใส่ขั่วลงไปเอ้าขั้วกับขั่วไอ้จุ่มปลาพี่น้องขั้วใส่บีมมดแล้วก็ใส่กระป๋องไว้ใช้ตามใจเลยพลาพลาเด่กระทองฟ้าพ่อใช้ผิวชม ห้ลงไปมือคือดำใช่ไหมมือขาวมือจับสีมาสอวนมันทาสีอยู่ตารางพี่น้องบรทเข้าประตูคอยกระดองมือแกะเบิ่ง <c oughs> แล้วมันกระติดมืออ <c oughs> อ้เหี <c oughs> ย้ยเอเซียางลืมมันนั่นนอกรับพี่น้องเมือกอยู่ในยางกมัมือมือกระจำมันนี่ ล้างซิไอ่ะก็มันน่ะยางขาต้อต้องมาล้างกบน้ำหนึ่เพื่อเอาน้ำเกลือล องน้ำเหรอยาวมันมันเลยดูทุกมือเื่

Mời em ơi, <laughs> em bây <mới> giờ <laughs> em bây <mới> giờ <laughs> em bây giờ nhìn xem ra em bây giờ anh em bây giờ vậy em bây giờ ชายพี่น้องเยมือมวยไทยคัตีนหาคนชายมาไว้ให้อาจาติดกระโลดมือวามืออื่นมาเชื่าก็าากาได้ไปนอนหายเลยไปน้องก,กุมันต้นแล้วก็ไปหาอยู่กินมาเลยดีเออด็กตรงไหมนุ่งครับ ดีกว่าดีกว่นเพิ่นเจ็บท้องเลยไปเอานงำเดี๋ยวเอาตอนนีนขึ้นพี่น้องนี่มันมาละพอดีรอบนี้บาแล้ในห้องมางำเลยดินชายเฮนี่ตันนัะตัวงามยืนตัวกระเจ้าเยอะเทืพื้นบพี่น้องกระเจ้าเยอะอูกะโลละติดกะโลอะไรกันดินชายอยู่นี่มันก็สุวนแรงของมันเยอะงามพี่น้องดินชาย เม็ดน้อยยิ่งสนดนี้เลยมีสายเม็ดละเอียดมีสายบางบ่อนมันจะชิเม็ดเคอะพี่นนอะส่วนเม็ดเคอะน่ะอยู่แถวแคมนำแถวที่ติดน้ำนะเม็ดเคอะแถวนี้น้ำพัดขึ้นมาแต่ย่มฝนหรือว่าย่มน้ำท่วมน้ำไหลเพื่อละจากไหลมาแต่ห้วยเลยพี่นนองเสนี่ติดกับพูพี่นนอะเป็นห้วยเดียวกันนะ ¿Qué way? Ơi linh duyên hú duyên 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 Sao duyên sao duyên sao duyên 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 con duyên đu duyên con duyên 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 Sao duyên sao duyên Sao duyên sao, sao, tín nữa. Tìm soạn, sao, sao ใช่แล้วกับพี่น้องคือว่าแล้วรุ่นนึงปั่เมื่อวันนี้อากาศขึ้นบางทอมันเยอะข้าพี่น้องเพราะว่ามันจะตกไปแป็นในเอาไปแป็นทองพื้นมันอากาศบางทอมันก็จะตกบางทอมันก็จะตกปัดจุบัให้รับพี่น้องถ้าถ้าเชื่อไปแป็นนะใส่นาข้าผู้รอบข้าเลยสั่งใส่เงาของขึ้นได้ทั้ง 干什么？ กงเงีไม่ได้หมดกอล <c ười> องตรงนี้ดีกองวันนี้แ่ะสานลงแป๊บเดียวไ,ไ,ไ,ไยี่นองมีอะ้ยาได้สานขึ้นเท่นั้นแหะเป็นเทียนกระสาเป็นชิ้นมาได้เช่นไรล่ัว่าัว่าว <c ười> เห็ดชูเห็ดช uh, ูคนงานกินอาเจะมาติดกะโลเหอครัอเจ้าพักมาจ๊ะเอาผักกลับทางหลังนเนาะเอ็มโ้เมอเอมาเต็มมัดเก่งกินมัดเกงนี่ยนะเอ้ยไปเชื่อจะไปน่งเฮนมาล้วเอ็มนะเอ้ยไปเชื่อไม่าดาวละเงียบเงียบเอ็มเด้

มากินข้าว้ีดเฮ้มาเกยเจมว่าจไเชือหมดลนะลายละจไวเชิอืมมาเลยนาชช้ยครับเอากเลยลาช่ยจุสยชยจุคืนนี้ก็ช่ยจุตอนทิ้งมาช่ยจุอีก เจียวนี่เมื่อคืนนี้ทีเพิ่นก่อยไว้อ๋ตัวหลับนํมันนี่มาเีนมันนอนกับสามสิบตบอกนอนกับมาวิคือดีแล้วดิบีนพอดี้พอดีละไก่เกได้ยิ่งเ้าบโคเอาเอากกินได้พี่เดียวนะหมดแล้วโคเอาดึกน้อยดีผีมันหลาย

เลี้ยวกเลยห้กคนคนียมาเพลกนอนเพลกพีคือเดียวใช่เดียวแล้วเห็นว่าขอมาเพลไว้พิกคือดำเนาะเพดต่ำ่อพใส่เถาะอโคอือ บอมันมีชอยด้วบอนะคึกพึกเลยประเด็นเรนี่นะขอปุ่นตดหอมเลยหอมข้วโพดเลยเข้าปานี้เครื่องกรสาบโอ้โหอ่เพชรเ้อบมอิเ้อมคิด

มาขอใช้บบกงนอยวยนี <Ton S 2> <t> ่นี่ยโคชิพันข้นขึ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 ้น้นขึ้ขึ้นนข้ขึ้นขึ้น้นขึ้นขึ้นันขึ้นนข้นขน้นขึ้นข้นข้นขึนขึข้นขึ้้น้ง้นข้น กินชุกเด้อกินดิบกินกได้กินดิบกินได้แต่บางบางสิ่งกินน่ะแซ่บแต่จะก้าวท้องจังนน่อยเอามาแบ่งจะทั้งหมดนั่นไงแบงชุดนั้นได้ปะอันนี้นนโคโวกว่าพี่น้องเ,เอาแบ่งไปวันนี้แบ่งไปสามบอลนีนี่นเฮอร์นี่น้ำแล้วก็ แ่งไปอยู่ฮานแล้วก็แบ่งคือคนงานที่เทิรินชนิ้มานะพี่น้องแล้วก็แดงให้คนงานเทิรานน้ไหนัก กินข้าวแล้วนี่ครับลีดาบ้างไหมมองจะชวนไปกินปลาน้าเพื่อนนีเพี่น้องกินข้าวไป เฮ็ดหรือเข็พินพินไปชนหมูบ่ชิมชุก้อนแล้วหอนเออมามามาไปหลังมือ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ซีนตอนน้อยต่อนแจ่วคืนนี้มัน,น,นมก็ซอยกินพอดีเพื่อน <c oughs> แจวแจวนี้แจวเมื่อคืนนี้พี่นอ้อเงเอามาแปงแปงตืมว่าคืนนี้กินจะมีได้ชนเพชรพี่น้องหลังจากที่เกากินน้ำแล้วพาเดี๋ยวคน,นที้ใช้ลง